ครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ วันนี้พระท่านมาสี่รูปเนี่ย
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
บายเต้พระไหน บรรยากาศใส่บาตรยามเช้านี้พี่น้อง วันนี้ ฝนตกมา ปลุกแต่เช้าพี่น้อง ฝนมาประมาณตี 5พอดี เสียงบนหลังคาดังปรุง แต่ตกไม่นานพี่น้องตกประมาณ 3 นาทีได้มั้งพี่น้อง ก็พอแต่เปียกนั่นแหละถ้าอยู่ข้างนอกก็เปียกหมดนะฮะ ก็ดีเหมือนกันพี่น้องทำให้บรรยากาศเย็นชื่นนะฮะ ดูถนนเมื่อวานไม่ได้อยู่บ้านเมื่อวานไปโรงพยาบาลนะครับ เขาบดอัดถนน ค่อนข้างได้แน่นแล้วนะพี่น้องนะแล้วก็ได้ฝนฟ้าพระพิรุณมาโปรยปลายช่วยก็ทำให้ หินคลุกหินกับดินนะมามันแน่นขึ้นนะแต่ก็ตรงนี้ก็ยังรกอยู่นะพี่น้องเพราะว่า ตรงนี้เขาน่าจะเอาหินมาลงนะเพราะว่า มันเป็นคอต่อ คอต่อหรือข้อต่อ วันนี้ ดีใจไหมพี่น้อง พระท่านมาบิณฑบาต4 รูปเนี่ย <laughs> ปกติยังมากก็ประมาณ3 รูปวันนี้มา4 รูปท่านอีกสายหนึ่งมาบรรจบพร้อมกัน ท่านก็เลยเดินมา รับอาหารบิณฑบาตจากพวกเราไปนะครับ วันนี้ <laughs> มีคนใส่น้อยเหลือ2 คนเพราะว่า คุณแม่กับน้องๆลูกหลาน ไปนอนที่โรงพยาบาลกันนะครับไปเฝ้าเจ้าตัวเล็ก <laughs> ไปนอนเฝ้าเจ้าตัวเล็กก็เลยเหลือผม กับคุณแม่ยายนะครับเพราะว่า ต้องกลับมาไม่มีใครดูแลบ้านนะครับ กลับมาดูแลรักษาบ้านนะเดี๋ยว สักพักก็จะ ไปที่โรงพยาบาลเช่นเดิมนะฮะ เดี๋ยวเตรียมหุงข้าวหุงปลาเตรียมกับข้าว เพื่อไปส่ง คนที่นอนเฝ้าอยู่ที่นั่นนะฮะพี่น้องเห็นไหมฝนฟ้าตกลงมาก็ทำให้ อากาศสดชื่น พระพิรุณนำมาซึ่งความเย็น ถึงแม้จะตกเพียงน้อยพี่น้องนะ ตกเพียงน้อยถามว่าน้อยไหมก็ไม่น้อยเท่าไหร่พี่น้องดู ร่องรอยของการชะล้าง <laughs> ร่องรอยของการชะล้างวันก่อนนะพี่น้องแต่เมื่อเช้านี้ก็ปล่อยๆมา ปล่อยๆมาก็เปียกอยู่แหละ ถ้ายืนตากก็เปียกเสื้อหมด ก็ได้ไอกลิ่นอายของความสดชื่น เรียกว่าไอดินฟุ้งขึ้นมานะพี่น้อง ไอดินฟุ้งขึ้นมาเสียงนกสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ไม่รู้ว่ากลางวันจะมีมาอีกหรือเปล่า <laughs> พี่น้อง กลางวัน ถ้ามันมีเมฆประมาณนี้พี่น้องอากาศก็คงไม่ร้อน เพียงแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าไม่มีลมมันก็อบอ้าว <laughs> เป็นธรรมดาของคู่กันนะครับ เมื่อคืนลมพัด มะม่วงแกว่งไปแกว่งมาโอ้ยผมคิดว่า จะร่วงหล่นหมดซะแล้ว อย่างน้อยก็มะม่วงก็เริ่ม ใหญ่ขึ้นแล้วนะพี่น้อง ใหญ่ขึ้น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  <laughs> ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นให้อยู่ดกๆได้นานๆนะฮะลูกหลานแต่ต้นที่มีลูกใหญ่ๆต้นที่ลูกละโลกป่าก็เหลือ ครึ่งหนึ่ง <laughs> พี่น้อง น้ำหนักมันหนักมันก็ถ้าลมแกว่งแรงๆมีโอกาสทำให้ขั้วของ ลูกมัน ขาดนะฮะแต่เมื่อคืนไม่มีหล่นเช้ามาไม่มีหล่นนะครับ ก็ บ่งบอกถึงว่ารอด <laughs> รอดนะพี่น้อง สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปใส่บาตรแต่เพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับรถไฟ1 โมงรถเร็วยังไม่มาเลยนะครับ